สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้กุ๊กไก่รพีพรกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้นะคะก็มีเรื่องราวมาให้ท่านได้ติดตามกันต่อนะคะ กับเรื่องราวของกล้วยที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีกันค่ะ ตอนนี้นะคะกุ๊กไก่ก็เดินเข้ามาที่บริเวณทางเข้าศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วย มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเยอะแยะเลยค่ะ เขามีการปลูกดอกไม้นะคะ ตลอดยาวแนวมาตรงนี้เลย เพื่อที่จะต้อนรับในช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์ค่ะ เดือนหน้านะคะก็จะวันวาเลนไทน์แล้วค่ะ ตอนนี้ทางสวนกล้วยก็มีการปรับโฉมรูปแบบนะคะ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวนั้นได้มาเที่ยวชมได้มาถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ นู่นนะคะทางด้านนู้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มาที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยเนี่ยก็จะเห็นเราจะมีกล้วยมิวสิก เพราะว่าจังหวัดสุพรรณบุรีของเราเนี่ยจะทำอ่าเขาจะมีการ ทำเมืองดนตรีนะคะ ทางศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยของเราก็ มีกล้วยศิลปินก็จะมี อะไรนะคะ นักดนตรีนะคะที่จะมี action ในเรื่องของ การเล่นดนตรีในท่าต่างๆนะคะ มีกลองมีแคน มี แซกโซโฟน มีทรัมเป็ตนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของดนตรีสุพรรณบุรี of Music ให้ท่านได้ดูกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปตามหาอาจารย์โกยกันค่ะวันนี้ เพราะว่าจะให้อาจารย์โกยเนี่ยมาพูดคุยในเรื่องราวของกล้วยให้เราได้รู้กันอีกค่ะ ว่าวันนี้มีกล้วยอะไรที่น่าสนใจกันบ้างภายในบริเวณศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผม
กำลังเดินตามหาอยู่พอดีแล้วเราก็เจออาจารย์โกยแล้ววันนี้นะคะ เราก็กลับมาเจอมาเจอมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ กับเรื่องราวของ กล้วย
ได้
ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีกันนะคะ
ครับ
วันนี้อาจารย์โกยมีกล้วยอะไรที่จะมาแนะนำให้เรารู้จักกัน
ผมว่าไปดู
ไปดูกัน
กล้วยตานีดำดีกว่าครับ
กล้วยตานีดำโอ้
ใช่ที่เราปลูกเสี่ยงทายไว้ตั้งแต่ตอนแรก
โอ้ทำไมถึงถึงเรียกว่ากล้วยเสี่ยงทายคะ
ก็คือเหมือน การทำธุรกิจอะไรเงี้ยครับก็คือการ เหมือนปลูกต้นไม้เสี่ยงดูอะครับถ้าต้นไม้ต้นนั้นมันเจริญงอกงามดีอะครับ ก็คือว่าธุรกิจก็จะไปได้
อ๋อ ก็หมายความว่าการที่เราได้ปลูกกล้วยต้นเนี้ย เหมือนกล้วยต้นนี้เป็นกล้วยปฐมฤกษ์อย่างนั้นใช่ไหมคะเป็นกล้วยต้นแรกของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยเลย
ใช่ครับ
มีการเสี่ยงทายดูถ้าหากว่ากล้วยเนี้ยปลูกแล้วโตเจริญงอกงามนั่นหมายความว่าสถานที่แห่งนี้ก็จะเจริญรุ่งเรือง
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
เดินไปทางนู้นเลยครับทางนางตานีเลย
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะ ไปเดินหา กล้วยแม่ตานีดำกันใช่ไหมคะ
ตานีดำใช่กล้วยตานีดำ
มาถึงแล้วตรงนี้
ใช่ครับ
เป็น รูปปั้นแม่ตานีด้วย
ใช่ แล้วก็กล้วยสีขาวตานีดำอยู่ต้นนี้
ต้นนี้นะคะต้นที่มีไม้ล้อมนี่นะคะ
นะ ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน
นี่เลยครับกล้วยตานีดำ
กล้วยตานีดำ
ใช่ครับ
ลักษณะพิเศษของ
ก็คือลำต้นจะดำ
กล้วย
ก้านจะดำสังเกตไหมครับจะแปลกกว่าต้นอื่น
แล้วลูกเนี่ยจะดำไปด้วยไหมคะถ้าออกมาไม่เกี่ยว
ไม่นะครับก็คือกล้วยตานีดำก็คือเป็นสายพันธุ์เดียวกับกล้วยตานี ใช่แต่เป็นสีดำ
อ๋อ
ใช่อยู่ในวงตานีเลยครับผม
ก็คือเป็นกล้วยตานีเนี่ยแหละแต่ว่า
ใช่ครับ
ต้นของเขาจะเป็นสีดำ
ใช่
แล้วใบของเขานี่ก็คือใบของเขาใช้ในการเอามาทำใบสีได้ไหมคะ
ก็ ส่วนมากจะทำเป็นใบสีใช่ครับ
กล้วยตานีดำก็ใบก็ใช้ทำใบสีได้
ใช่ครับก็คือกล้วยทักตระกูลวงตานีเนี่ยสังเกตง่ายๆคือใบจะแทงขึ้น
อ๋อค่ะ
เห็นไหมครับใบจะจะแทงขึ้นหรือเอียงเล็กน้อย จะไม่เหมือนพวกกล้วยอย่างเงี้ยกล้วยข้างหลังอย่างเงี้ยจะคือจะห้อยลงมาเลย
อือฮึ
ใช่ถ้ากล้วยตานีส่วนใหญ่จะแทงขึ้น
ใบจะแทงขึ้น
คือก้านเนี่ยครับใช่ครับจะแทงขึ้น
ก้านเขาจะพุ่ง
ใช่พุ่งขึ้นฟ้าครับ
พุ่งขึ้นฟ้า
ใช่ครับ
อืมน่าจะมีผลเกี่ยวกับใบด้วยนะคะเพราะว่าการที่กะพุ่งขึ้นฟ้า
ใช่ครับคือส่วนมากคือใบตานีเนี่ยที่เขานิยมมาทำใบสีหนึ่งเลยใบยังไม่ค่อยแตก ถ้าเกิดเป็นกล้วยธรรมดาอย่างเงี้ยครับเนี่ยสังเกตง่ายๆใบกล้วยธรรมดาเนี่ยส่วนมากไม่แตกโดนลมแรงๆก็แตก ตานีก็จะน้อยหน่อย
ก็คือกล้วยตานีเนี่ยลักษณะใบมีความเป็นพิเศษ ก็คือใบของเขาจะมีความคงทน
ใช่ครับผม ใช่
มีความเหนียว แล้วก็สวยงาม
ใช่ ใช่แล้วก็ตานีดำนะครับถ้าใบแห้ง
ค่ะ
ใบแห้งนะครับสามารถเอาไปต้มกับใบมะขามแก้ผื่นคันได้
เป็นยาอีก
ใช่ครับ
เป็นยาสมุนไพรได้อีก
ใช่แล้วก็ลูกของตานีดำ
ค่ะ
ที่อ่อนนะครับก็เอาไปทำไปตากแห้งครับฝานเป็นชิ้นๆนะครับตากแห้งแล้วบดเป็นยาแก้ท้องเสียได้อีกครับ
เป็นยาแก้ท้องเสียได้ด้วย
ใช่ครับผม
เรียกได้ว่าสรรพคุณของกล้วยเนี่ย ทางกล้วยตานีก็มีครบ
มีครบครับ
เหมือนกับหลาย ๆ กล้วยที่
ใช่
ที่เขาเอามาใช้เป็นยาได้ด้วย
ใช่แต่ผลสุกอะคนจะไม่ค่อยนิยมกินแต่ความจริงแล้วกล้วยตานีเนี่ยเป็นมีรสชาติที่หวานหอมมากครับใช่
อืม
แต่ที่ไม่นิยมกินเพราะว่าเม็ดเยอะ
ค่ะ อ๋อ
เม็ดเยอะครับ
ว่าทำไมคนถึงไม่นิยมกิน
ใช่
กินผลของกล้วย แต่ว่านิยมที่จะเอาใบของเขาเนี่ย ไปทำบายศรีมากกว่า
ใช่ห่อของห่ออะไรเงี้ยใช่ครับผมแล้วจะพบส่วนใหญ่ก็คือทางภาคเหนือจะต้นใหญ่ลำต้นนี่ใหญ่มากครับสูงได้ถึงแปดเก้าเมตร
ห่อของค่ะ เป็นเพราะภูมิอากาศหรือเปล่าคะที่จะทำให้เขาต้นใหญ่
เป็นอยู่แล้วครับภูมิอากาศหนึ่งแล้วก็ดินใช่ครับ
ปกติแล้วกล้วยตานีเนี่ยเขาชอบอากาศแบบไหนหรือว่าดินแบบไหนคะ
ผมว่าน่าจะได้แทบแทบทุกภูมิอากาศนะครับแต่ว่าแต่ในพื้นที่อะครับอากาศมันไม่มันไม่เขาเรียกอะไรไม่เสถียรกันนะการเจริญเติบโตมันก็จะน้อยลดลดหลั่นลงมาครับไม่เหมือนทางภาคเหนือที่มันมีอากาศที่เย็นหน่อยแล้วก็ดินที่ผมว่ามันน่าจะเกิดจากสภาพดินที่มันดีกว่านะที่เนี้ยต้นก็เลยดูต้นใหญ่กว่า
แล้วกล้วยตานีดำพื้นเพของเขาจริง ๆ เลยอะค่ะอาจารย์ เขา เขาอยู่ทางไหน
อินโดนีเซียครับส่วนใหญ่เลย
อินโด อินโดนี่ประเทศของเขาก็จะเป็น
เขาเรียกกล้วยทางทางอินโดจะเรียกกล้วยดำ
กล้วยดำ
ใช่
อินเดีย อ่า อินโดนีเซียเรียกว่ากล้วยดำ แสดงว่าทางอินโดนี่ก็นิยมเอากล้วยตานีมา
ใช่
ใช้ใบเหมือนกันเหมือนเราไหม
ใช่ครับใช่ครับเหมือนกัน
เหมือนเรา แต่ แต่ผลล่ะคะ ผลเขานิยมไหม
ก็น่าจะนิยมกินเหมือนกันนะครับเพราะทางนู้นเขาเขาคือทางอินโดเนี่ยปลูกกล้วยเยอะมากครับมีหลายสายพันธุ์ที่เป็นของอินโดเยอะเยอะมากเลยครับใช่
ตรงนี้ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะท่านผู้ชมในเรื่องราวของกล้วยแต่ละสายพันธุ์เขาก็จะมีคุณลักษณะพิเศษ อย่างกล้วยตานีดำอย่างที่อาจารย์พูดมา ลักษณะของเขาพิเศษก็คือเราจะสังเกตได้เลยว่าเขาจะมี
ซีใช่ก้านกาบดำใช่ครับ
ก้าน ก้านเป็นสีดำแต่เรามักจะไม่ค่อยเห็นตามบ้านทั่วไปเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
ใช่หายากครับ ผมว่ามันหายากด้วยมากกว่าครับใช่หายากเพราะว่าอย่างที่ผมได้มานี่ก็ด้านด้นจากเชียงใหม่อะครับ
แสดงว่าพื้นเพเชียงใหม่เป็นคนนำเข้ามาปลูกหรือไง ถึงว่าได้มาจากเชียงใหม่
คือผมที่ผมได้มันจะคือจากมหาลัยแม่โจ้ไงครับ
อ๋อ
ใช่มหาลัยแม่โจ้ที่เชียงใหม่คือเขาเขาเรียกอะไรล่ะเขาทำพันธุกรรมมาครับใช่ก็เลยได้หน่อมาจากมหาลัยแม่โจ้ที่เชียงใหม่ครับผม
ค่ะ ก็เลยได้มาปลูกที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยนะคะไว้ให้เราได้ดูกัน
ใช่ครับ
แต่ถ้าหากว่ามีคนที่อยากจะไปปลูกเนี่ย จะไปหาซื้อที่ไหนจะหายากไหมคะอาจารย์
ก็พอมีจำหน่ายที่เราก็พอมีแต่ว่าตอนนี้เรายังจำหน่ายไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดหาตามเว็บไซต์ก็มีจำหน่ายอยู่แต่ก็จะยากนิดนึงบางทีเข้าไปมันสินค้าหมดแล้วเงี้ยครับใช่
อืม
ก็มีราคาครับนอหนึ่งอะครับ
เป็นกล้วยที่มีราคาแพงที่มีราคาแพงเพราะว่าเป็นกล้วยที่หายาก
ใช่พันหายาก
หายากเป็นสายพันธุ์หนึ่งของกล้วยที่หาดูได้ยากนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยมีให้เราได้ชมกันใครอยากจะชมต้นจริงๆของกล้วยตานีดำนะคะ ก็สามารถที่จะมาชมกันได้ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีค่ะ
ใช่ครับผม นี่ความจริงวันนี้ผมถ้าไม่ติดโควิดเนี่ยผมไปเอากล้วยที่อีสานแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กล้วยพาโล
กล้วยพาโลเป็น
ใช่
คือ
ก็คือตระกูลกล้วยนี่แหละครับแต่ว่าลูกจะใหญ่
ค่ะ
ใหญ่เท่าใหญ่กว่าแขนนะครับ
แล้วกินได้เหรอคะ
กินได้ครับ
ทำไมถึงเรียกว่ากล้วย
ไม่มีปี
กล้วยพาโล
พาโลคือถ้าเป็นภาษาอีสานพาโลแปลว่าอลังการคือลูกใหญ่
ค่ะ
ใช่
พาโลนะคะแปลว่าอลังการความพิเศษของกล้วยชนิดนี้คืออาจารย์
ใช่ ผลใหญ่ครับ
ผลใหญ่
ใช่แต่ต้นหนึ่งจะมีไม่กี่ลูกไงครับ
ผลใหญ่
คือใหญ่มากอะครับใหญ่กว่ากระป๋องน้ำขวดน้ำเมื่อกี้ครับ ใช่
น่าสนใจมากค่ะ เราก็จะได้ชมกันแน่นอนที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยนะคะ
ใช่ส่งเคอรี่มาครับ ใช่
อีกไม่ช้าไม่นานอาจารย์บอกว่าเราจะได้ชมกล้วย
พาโล
พาโลนะคะ ซึ่งมีผลที่ใหญ่มาก
ใช่ครับ
น่าจะเท่าลูกมะม่วงได้ไหมคะอาจารย์
มะม่วงก็มะม่วงอะไรอะครับมะม่วงกระป๋องลูกหน่อยเดียวเองครับ
<laughs> ต้องบอกว่ามะม่วงที่แบบ
<laughs> ลูกใหญ่ๆ
ลูกใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ครับเอาแค่เขาเรียกว่าอะไร ใหญ่กว่ากล้วยหอมอะ
ใหญ่กว่ากล้วยหอมด้วยนะคะ
ใช่ครับ
กล้วยพาโลค่ะ
ใช่
ก็เป็นสายพันธุ์กล้วยแปลกอีกทางอีสานด้วย
ทางอีสานใช่ครับ
เดี๋ยวเราเดินไปรอบๆศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยกันต่อค่ะ
เคยเดินไปทางนู้นอย่าง
ทางไหนคะ
ทางที่เป็นตะกุกล้วยบัวหลวงอะครับ
กล้วยสวยงามที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยนี่นอกจากจะมีกล้วยที่กินผลแล้วก็ใช้ใบแล้ว
ใช่
ก็ยังมีกล้วยที่เป็นกล้วยสวยงามกล้วยที่เป็นไม้ประดับด้วย
ประประดับ
ที่นี่ปลูกไว้มีกล้วยอะไรบ้างคะอาจารย์
ใช่ ก็ คือสายพันธุ์ประดับอะครับ
ค่ะ
ก็ตระกูลบัวครับ ตระกูลกล้วยบัว
กล้วยบัวอย่าง
จะมีหลายสีครับเพราะว่าตระกูลบัว มีขาวมีส้มมีม่วงมีชมพู ใช่ครับเนี่ยทางนี้เดินเข้าไปในประตูนี้ก็ได้ครับเนี่ย ได้เลยทะลุประตูนี่เลยครับ อ่า นี่ครับกล้วยตระกูลบัว
เจอแล้วค่ะ นี่คือกล้วยตระกูลบัว
ใช่อันนี้บัวหลวง
บัวหลวงนะคะ
เหมือน ดูให้ดีจะคล้ายๆดอกบัวหลวงเห็นไหมครับ
เหมือนดอกบัวจริงๆด้วยอะค่ะ
ใช่ครับผม
นี่เป็นกล้วยสวยงามเหมาะกับการที่จะปลูกประดับบ้านนะคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็จะมีกล้วยประดับเยอะไหมคะอาจารย์
เนี่ยอันนี้เราลุ้นอยู่พัทราลีเนี่ยครับ
พัด
ชอบสวยเห็นไหมครับ
รัตตกันทรี โอ้โห
ใช่
เป็น เป็นกล้วย ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นกล้วยที่ปลูกยากพอสมควร เพราะดูจากต้นแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ยังไม่โตเลยค่ะ
แต่บัวหลวงก็สวยครับเนี่ย
ตอนนี้เราให้ได้เห็นความสวยงามและอาจารย์ขอความรู้เรื่องของกล้วยบัวหลวง
ข้างใน คือก็เป็นกล้วยประดับอะครับ
สักหน่อยค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ ส่วนมากจะไม่นิยมกินเอาไว้ประดับอย่างเดียว
ค่ะ สวยงาม แล้วเขาออกเยอะไหมคะ
ออกเยอะไหม
เวลาเวลาที่เวลาที่เขาออกออกปลีขึ้นมาเป็นดอกแบบนี้ค่ะ
เยอะคือ ก็หนึ่งต้นต่อหนึ่งปีอะครับ
หนึ่งต้นออกแค่หนึ่งปีเองเหรอคะ
ใช่
อย่างนั้นเราก็ต้องปลูกเยอะสิถึงจะ
คือกล้วยมันจะแทงหน่อใหม่ขึ้นมาตลอดครับเนี่ยครับ
อ๋อ
เวลาต้นนี้ออกปีใช่ป่ะครับ
ค่ะ
อีกต้นหนึ่งข้างๆมันก็แทงหน่อขึ้นมาครับ เห็นไหมครับธรรมชาติของกล้วย
แล้วเขาใช้เวลานานไหมคะ กว่าเขาจะออกปลีแล้วออกออกเป็นปลีสวยแบบเนี้ย
ก็หกเจ็ดแปดเดือนเหมือนกันครับผม
เจ็ดแปดเดือนเหมือนกับกล้วยทั่วๆไป
ใช่
แต่ก็คือ
ใช่ แต่ถ้าเกิดมีแล้วมันก็จะมีเรื่อยเพราะว่ามันจะมีต้นที่ทดแทนกันมาตลอดเนี่ยครับใช่ครับ
แต่ไม่มีลูก
ไม่มีครับ
นี่ก็คือลักษณะของกล้วยสวยงามนะคะท่านผู้ชมเป็นกล้วยบัว
ใช่
ซึ่งจะออกปลีเหมือนลักษณะดอกบัว แต่ว่าจะไม่มีลูกนะคะ เป็นกล้วยที่เอามาประดับบ้านให้สวยงาม
ใช่ ใช่ครับผม นี่ไงมีนี่ไงครับตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ครับ
ค่ะ
กล้วยเสือพาน
กล้วยเสือพาน
ใช่ครับ
นี่คือ ลักษณะใบเขาเป็นลายลาย
เป็นลายคล้ายๆคล้ายๆลายทหารเห็นไหมครับ
โอ้โหเท่มากเลยค่ะ
คล้ายๆลายเสือลายเสือพาน
เขาเวลาเขาโตมาเขาจะมีลูกเหมือนกล้วยทั่วไปไหม
มีครับเป็นกล้วยประดับเหมือนกัน
เป็นกล้วยประดับ
ใช่อันนี้ได้มาจากเอ่อ ที่เชียงใหม่เหมือนกันครับผมที่ ศูนย์สิริกิติ์อะครับอยู่ทางที่ขึ้นไปทางม่อนแจ่ม
ค่ะ
ใช่
แต่การปลูกของเขาเนี่ยสามารถปลูกได้ทุกภูมิอากาศไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าการเจริญเติบโตมันก็จะน้อยกว่าพื้นถิ่นที่อยู่
ทางทางภาคเหนือ
ใช่ครับ
แสดงว่ากล้วยประดับเนี่ยน่าจะชอบอากาศชื้นอากาศเย็นแต่พอมาปลูกบ้านเราบ้านเรามีความร้อนเนี่ยเขาก็อาจจะโตช้า
ที่เย็นหน่อยใช่ ใช่ ใช่ส่วนส่วนมากอันเนี้ยถ้าเอาจริงๆเขาแนะนำให้อาจารย์ที่มหาลัยแม่โจ้ให้ปลูกในร่ม ให้ปลูกในร่มก่อนครับ
อ๋อแสดงว่าเขาอาจจะไม่ค่อยชอบแดด
เดี๋ยวขยายออกมา ใช่
<laughs> แล้วเวลาเวลาที่เขาออกผลออกเขาออกมาเป็นยังไงคะอาจารย์
แต่ เป็นปีเหมือนกันครับ
เป็นปลีเหมือนกล้วยกล้วยบัวหลวงมะ
ปีใช่ ใช่ครับแทงขึ้น
ลักษณะเป็นปลีสวยงามสีจะเป็นสีอะไรอะคะ
ใช่ครับผม อันนี้เป็นสีเหมือนเหมือนปีกล้วยเนี่ยครับปีกล้วยธรรมดาเนี่ยแหละ ใช่ แต่คือเขาสมมติคือเขาเล่นใบกัน มีราคาด้วยนะครับอย่างเงี้ยหลักพันเหมือนกัน
โอ้ นี่ก็คือเป็นกล้วยที่มีราคานะคะ เรียกว่ากล้วยเสือพานลักษณะใบของเขาจะมีความเป็นลาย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 เหมือนลายเสือ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมใช่
ลายเสืออันนี้คือความพิเศษที่เป็นกล้วยประดับสามารถที่จะมาปลูกโชว์ความสวยงาม กินไม่ได้ไม่มีผลมีแต่ปลี
ใช่ผลผลเล็ก
ออกมาแล้วก็ใบ
ผลเล็ก
ผลเล็ก
อ่าไม่ค่อยนิยมกินเพราะเล็ก
ค่ะ
ผม ไปมุดดงกล้วยกันไหม
ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยเนี่ยนะคะอาจารย์คะ ม
นี่
ี
วันนี้ผมเห็นมีมีในเพจอยู่เพจสุพรรณบ้านเราอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีคนถามว่าถ้าเจอรังนกในกล้วยนี้เนี่ยจะทำยังไงกัน
ทำไงคะ
ที่ศูนย์ปล่อยครับปล่อยให้นกอยู่
โอ้ก็คือเหมือนกับว่าเขาจองที่กินไว้แล้วล่ะ
ใช่
เขาจองไว้เลย
ลองกินไหมครับ ผมไปหาลูกที่กินได้ก่อน
นี่คือกล้วยอะไรคะ
อันนี้น่าเป็นนมหมีนะเว้ยนก
กล้วยนมหมี
ใช่ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะตรงเนี้ย
อืม
มันยัง
กล้วยนมหมีก็เป็นกล้วยอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เรามักไม่คุ้นไม่คุ้นหูเลย
ใช่ ใช่แล้วค่อยมาติดตามกันตอนต่อไปนมหมี
ค่ะ อยากรู้ว่าที่มาที่ไปของกล้วยนมหมีเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวทริปหน้าอาจารย์จะมาพูดมาคุยให้เราฟังแต่ตอนนี้ขอกินกล้วยนมหมีก่อนค่ะ
นี่ครับ ใช่ กล้วยเยอะครับที่นี่ แต่คราวนี้ถ้าบางบางสายพันธุ์เนี่ยมันคล้ายๆคลึงกัน เนี่ยอย่างอย่างพวกชุดเนี้ยครับสังเกตเลยจะต้นจะแดงๆทั้งหมด
อืม
ก็คือแทรกมาจากสายกล้วยนาคนะเนี่ยครับ เป็นสายน้ำผึ้งค้อมน้ำผึ้งเตี้ยน้ำผึ้งสูงเงี้ยครับ
อืม
ใช่ มีกล้วยอันนี้อันนี้กล้วยโรสเนี่ยครับมันก็คือ คล้ายๆตระกูลเดียวกัน
ที่นี่จะมีกล้วยชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมคะอย่าง กล้วยสายน้ำผึ้ง
ใช่
ก็เป็นชื่อที่เราไม่ได้ยินอีกเหมือนกัน
คล้ายๆกล้วยนาคใช่ ใช่มัน
แล้วก็จะมี นี่ก็คือสายน้ำผึ้งมี
แต่อันนี้คือสูง
มีสูงมีเตี้ยด้วย
ใช่ นี่แซลอง
อันนี้ แซรอแซรอชื่อเหมือนทาง
ใช่ครับ
อ่า กล้วยทางใต้ เป็นพันธุ์กล้วยที่หายากอีกเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่หายากครับ ลองชมดูก่อนครับ ไปดูกล้วย เห็นเห็นเห็นกล้วยนาคยังครับ กล้วยนาคที่นี่มีหลายต้นอยู่แต่อันนี้เป็นกล้วยนาคพันเตี้ยหน่อย ลองมุดมุดมาครับ อันนี้เป็นกล้วยนาคพันเตี้ย เล็กนาคกระท่อมใช่ไหมครับ นี่จะสุกถ้าสุกให้กินแล้ว
นี่คือทำไมเขาแหว่งไปหมดเลยคะ
จุกหลุดไงครับ
จุก ทำไมถึงจุกหายไปเลย
ก็คือกล้วยถ้าใกล้สุกจุกก็จะหลุดไงครับสังเกตง่ายๆเหลี่ยมเหลี่ยมหายจุกหลุด
อ๋อจุกเขา จุกหลุด
ใช่อันนี้คือปล่อยให้ปียาวเลย
ปล่อยให้ปียาวลงมา
สวยไปเลยครับ
ถ้าถ้าพูดถึงต่อต่อหนึ่งต้นเนี่ยเขาจะมีจริงๆแล้วประมาณกี่หวีอะคะส่วนใหญ่แล้วกล้วยนาค
กล้วยนาคหกเจ็ดถึงสิบฝ้ามีครับได้หมด
ถึงสิบกว่ามี
คืออย่างเงี้ยที่เราที่เราไม่ได้ตัดปีถ้าตัดปีลูกมันจะใหญ่ไงครับ
ค่ะอ๋อ
ใช่
แต่ ที่เราไม่ได้ตัดคือเราจะเอาไว้ให้
เอาให้สวยงามให้คนดูไงครับ
ให้สวยงามไว้ให้คนได้มาดูมาชมกันนะคะ
ใช่ว่ากล้วยต้นนี้คืออะไรส่วนมากก็จะดูผล
นี่คือ นี่คือกล้วยนาคนะคะเป็นกล้วยอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เป็นพันธุ์กล้วยหายากที่เราสามารถที่จะมาดูได้ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยนะคะจะให้เราได้ดูได้มาถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยค่ะ สวยงามมากนะคะสีของเขาก็จะเป็นสีออกแบบน้ำตาลน้ำตาลเข้ม
ลองชิมกล้วยนี่ไหมครับ อันเนี้ย
นี่กล้วยอะไรน่ารักจังเลย
อันนี้คือนกกินเยอะเลย
กล้วยท่านผู้ชมคะกล้วยน่ารักจังเลยลูก
ผมให้พี่ถ่ายมันเหมือนอะไรอ่ะ
ลูก อะไรอ่ะทำไมลูกเขากลมๆอ่ะ
พี่ผมให้ถ่ายไง
ให้ทาย
ใช่ว่ากล้วยอะไร
ค่ะทายไม่ถูกอะค่ะ
อันนี้กล้วยนมสาว
กล้วยนมสาวโอ้โหมีหน้าล่ะ
เดี๋ยวผมหาลูกดีๆให้ให้ชิมดู
กล้วยนมสาวค่ะท่านผู้ชมคะนี่โอ้โหสมชื่อจริงๆเพราะว่าลูกเขาจะแต่งมากเลย
ใช่ครับ
กล้วยนมสาวค่ะ หอมไหมนมสาว
หอมครับ
อ๋อ แต่นี้ก็คือยังอันนี้คือสุกสุกปล่อยสุกคาเครือเลย
สุกใช่
ถ้าเอาไปบ่มนี่ก็สุกเลย
เป็นอาหารของนก ใช่ครับเป็นอาหารนกไป
อืม อันนี้รสเขาจะเปรี้ยวๆค่ะ
ใช่ออกอมเปรี้ยวนิดนึง
ออกเปรี้ยวนะคะกล้วยนมสาวอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่แก่พอ
ไม่เปรี้ยวเยอะเอาเปรี้ยว ถ้าเคยดูมาก่อนป้านี่อยู่ที่ไหนรู้ป่ะครับ
รู้ค่ะ
จำได้ไหม เดี๋ยวย้ายกับย้ายเข้ามา มันมีกล้วยปลาปีเหลืองอีกแต่มันก็ต้องรอให้ปีออกถึงจะเห็นปีนี้เป็นสีเหลืองเลยครับ เป็นกล้วยป่า ใช่แต่ว่าปีเป็นสีเหลืองก็เลยว่าเรียกกล้วยป่าปีเหลือง
วันนี้เราได้รับความรู้เรื่องของกล้วยเยอะแยะที่ที่เราเคยรู้จักเนี่ยมีไม่กี่สายพันธุ์แต่ที่นี่เป็นกล้วยที่เราไม่รู้จักเลย เป็นกล้วยที่เราไม่เคยแบบไม่เคยเห็นเนี่ย
ว่า มามาเผา ใช่ครับพี่ ความจริงถ้าเกิดยืนตรงนี้ดีนะครับจะสังเกตง่ายๆคือ การการที่มันต่างกันก็คือกล้วยฝั่งนี้
ค่ะ
กับกล้วยฝั่งนี้ เห็นไหมครับมันจะฝั่งนี้มันจะโตกว่าฝั่งนี้
ปลูกก่อนปลูกหลังเหรอคะ
เปล่าเลยดิน
เป็นเพราะว่าดิน
ใช่ครับ อันนี้เดี๋ยวผมยังลงที่ใกล้เพิ่มเองครับฝั่งเนี้ย
แสดงว่าฝั่งนี้คือดินไม่ค่อยสมบูรณ์
ดินยังยังไม่สมบูรณ์ใช่ครับแต่ดูฝั่งนี้เขียวเขียวหมดเลยแต่ต้นใหญ่สูงหมด
อืม
ใช่ แต่ต้นนี้นี่ถ้าไปดูใกล้ๆนี่เห็นเลยต้นที่ไหนเตี้ยหน่อย อะไรครับ อันนี้เอาดูอันนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวจะไม่ได้เห็น
ค่ะ
เพราะว่ากลัวมันจะ มันจะกลาย อันนี้เขาเรียก
นี่คือกล้วย
นิ้วจระเข้ยักษ์
นิ้วจระเข้ยักษ์ค่ะ
สังเกต สังเกตจะเหมือนนิ้วจระเข้เห็นไหมครับ
อ๋อลักษณะ
ใช่
นิ้วเป็นนิ้วมือ
ใช่ตระกูลเดียวกับเล็บมือนาง
ตระกูลเดียวกับกล้วยเล็บมือนางกล้วยนิ้วจระเข้พื้นเพอยู่ที่ไหนคะ
ใช่แต่ ส่วนมากก็อยู่ทางใต้อะครับนิ้วจระเข้เนี่ย
เป็นกล้วยทางใต้
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะได้รู้เรื่องราวของกล้วยนิ้วจระเข้ในคลิปต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ ใช่ อันนี้ตานีดำที่เราอันนี้ใหญ่กว่าต้นที่เราปลูกเส้นไทย
โอ้ที่เราเจอเมื่อครั้งแรกเรื่องของกล้วยตานีดำนี่ค่ะท่านผู้ชมคะ กล้วยตานีดำต้นนี้รู้สึกจะสมบูรณ์มากเลย
ใหญ่แล้วก็เริ่ม ใช่แล้วเริ่มแตกหน่อขึ้นมาแล้วอีกสักหน่อยก็จะมี
มีลูก
ใช่ พอเราแทงหน่อปุ๊บก็จะเริ่มใกล้จะเขาเรียกกล้วยเริ่มเป็นสาว
ใบ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะคะทริปเรื่องราวของ กล้วยเนี่ยได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะสำหรับกล้วยตานีดำนะคะใครที่อยากรู้อยากเห็นว่ากล้วยตานีดำจริงๆแล้วหน้าตาเขาเป็นยังไงเนี่ยนะคะก็มาดูกันได้ค่ะที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีแล้วก็ยังมีพันธุ์กล้วยแปลกๆอีกเยอะแยะมากมายที่หาดูได้ยากนะคะแต่เราสามารถที่จะมาดูมาชมกันได้ทุกๆวันเลยที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีค่ะวันนี้นะคะกุ๊กไก่แล้วก็อาจารย์โกยคงจะต้องจบทริปนี้กันแล้วละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ ใช่ครับ
Subscribe ด้วยนะคะแล้วท่านจะไม่พลาดติดตามรับชมรายการดีๆจากทาง สวัสดีเมืองสุพรรณ Channel แล้วก็ทางเพจศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ